สวัสดีครับ ห่างหายไปสักพักเกี่ยวกับการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ทำกาแฟนะครับ ในช่วงหลังๆนี้จะมีเพื่อนมาขอคำแนะนำผมเกี่ยวกับเรื่องของการซื้ออุปกรณ์กาแฟว่าถ้าเกิดเริ่มต้นเนี่ย ก็ซื้อราคาไม่แพงก็ได้ให้รู้ว่าเราชอบกาแฟจริงหรือเปล่า แนะนำไปแนะนำมาอย่างที่ว่าครับพอดูเสร็จก็เกิดกิเลสอยากได้แล้วก็ประกอบกับ ตัวเครื่องที่ผมซื้อต่อจากเพื่อนมาเนี่ยมันเป็นเฟืองเซรามิก มันก็ค่อนข้างจะ ชำรุดแหละ ก็คือเวลาผมบดคั่วอ่อนเนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลานานทีเดียวเหมือนบดไม่ค่อยเข้าละ ผมก็เลยมองว่าน่าจะได้เวลาแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นตัวตะแกรงดิฟนะครับแล้วก็ เป็นแก้วสแตนเลสลองดูซิว่าข้างในเป็นอย่างไร เขามีแถมกระดาษกรองมาด้วยนะครับ ไม่รู้กี่แผ่น ผมว่าหลายแผ่นอยู่นะได้หลายดิฟเลย นี่ก็เป็น แบบนี้ครับ นี่ก็เป็นแก้ว อันนี้ก็350 ml ครับ ผมว่าพอเพียงเพราะว่าเวลาดิฟครั้งหนึ่ง สูงสุดถ้าเป็นกาแฟร้อนผมก็ดิฟที่250นะได้น้ำมา250อันนี้มัน350เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่เต็มแก้วอยู่แล้ว อันที่2ถ้าเกิดผมดิฟเย็นก็จะได้น้ำกาแฟอยู่ที่200แล้วพอจะไปใส่น้ำแข็งผมก็จะย้ายจากนี้ เป็นแก้วเย็นหรือว่ากระติกเย็นที่มันใส่น้ำแข็งได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เพื่อลดความเสี่ยงกรณีที่ผม ขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวครับ เมื่อก่อนนี้ผมใช้เหยือก ก็จะเปลี่ยนจากเหยือกเป็นแก้วสแตนเลสใบนี้ นี่ครับ สิ่งที่ทำให้เกิดกิเลสและอยากได้ Timemore C3 ความพิเศษของเขาก็คือตัวเฟืองบดเขาทำมาใหม่นะครับ ที่เขาแถมมาให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นถุงใส่ เป็นผ้า ก็เนื้อหนาๆนิดนึงครับ แล้วก็คู่มือ ตรงนี้เดี๋ยวผมไปดูละเอียดอีกที ใบรับประกัน มาแล้วครับ timemore ไปใช้แทนตัวเซรามิกที่โรงงานด้วย เพราะว่าตอนนั้นเริ่ม บดคั่วอ่อนไม่ได้แล้ว ตัวนี้เป็นเกลียวครับ หมุนนิดเดียวไม่กี่รอบ ไม่ถึง2รอบครับรอบกว่าๆไม่ถึงรอบจะซ้ำไปนะผมบิดงี้ปุ๊บออกหมดเลย แล้วก็ ส่วนนี้ก็คือเป็นตัวปรับคลิกครับ เขาบอกว่าตัวปรับคลิกรุ่นใหม่จะเป็น เหล็กนะครับ จากเดิมรุ่นแรกนู้นเลยผมยังไม่สนใจซื้อสักทีเนื่องจากว่าได้ข่าวเนี่ยมันแตกดูคู่มือแล้วนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวผมจะถอดดูเฟืองนิดหนึ่งว่า เฟืองเป็นลักษณะแบบไหนแต่จากคู่มือนะครับ สังเกตว่ามันจะมีเป็นฟันอยู่ด้านบนนะครับเป็นตัวเฉือนก่อน ซึ่งตัวนี้เป็นตัวปรับใหม่แล้ว แล้วก็ ลักษณะการบดครับเขาจะมีแนะนำมาให้ด้วยว่าถ้าเกิดเราบดเอสเปรสโซ่เนี่ย ต้องใช้กี่คลิก ซึ่งเอสเปรสโซ่นี่ของ C2 ก็ใช้ได้นะครับ พอดีผมใช้เครื่องล็อก มันจะต้องละเอียดนิดหนึ่ง แล้วก็ เป็น C3 นี่เอสเปรสโซ่ 7-8 คลิก แล้วก็ ถ้าเกิดเป็น drip นะครับก็ 13-16 เดี๋ยวไปดูที่เฟืองกันก่อนดีกว่าครับว่าภายในเฟืองเป็นอย่างไรของจริง ปกติตัวเครื่องบดพวกนี้นะครับเวลาได้มานี่ผม ต้องถอดความสะอาดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย การได้มาแล้วก็ถอดครั้งแรกเลยเนี่ยผมมองว่า ก็มีความจำเป็นเหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เรา ทำความสะอาดเนี่ยยังไงเราต้องถอดอยู่ดี สิ่งสำคัญเวลาผมถอดมาครับเขาจะผิดด้าน เวลาประกอบเข้าไป ตอนได้วันแซดเพโตมาใหม่ๆก็ตอนประกอบเข้าไปนี่ก็ผิดด้าน แล้วถ่ายวิดีโอหลายรอบเอาล็อกผิดด้านไปใส่อีก เลยไม่ได้แก้วิดีโอเลยครับเลยตามเลย นี่ตัวนี้เฟืองเห็นไหม มันมีเขี้ยวอยู่เขี้ยวข้างบนซึ่งรุ่นก่อนหน้าไม่มีเขี้ยว ตัวนี้ก็จะเป็น6แฉกแหละ ตัวนี้ก็สปริงครับ ตัวสุดท้ายจะเป็นแหวน ผมยังไม่ถอดละกัน เดี๋ยวผมขอใช้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวตอนประกอบผมจะพลาดเอา ผมบิดสุดละ0เวลาปรับ1คลิกผมก็ปรับ คลิก คลิกคลิกประมาณนั้นนะครับ เท่าไหร่ละไม่ได้นับก็เดี๋ยวตอนผมจะทำกาแฟผมนับอีกทีละกัน ตอนนี้เอามาให้ดูเฉยๆว่า ตัวที่ผมซื้อมานี่มีอะไรบ้างแล้ว แต่ละตัวมันเป็นอย่างไร ตอนนี้ก็มี ของชุดที่ผมนะ มีตัวบด dripper แก้ว มีอีกตัวครับเดี๋ยวจะมาแนะนำก็คือเครื่องชั่ง และก็กา ตัวนี้เป็นกาต้มน้ำแคมปิ้งครับ เวลาผมต้มน้ำเนี่ยผมไม่ได้วัดอุณหภูมินะผมจะให้น้ำเดือดและทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง โดยก่อนหน้าเนี่ยผมก็วัดอุณหภูมิแหละจากการต้มน้ำที่มีเครื่องวัดอุณหภูมิแล้วผมสังเกตพฤติกรรมมานะครับว่ารอประมาณเท่าไหร่ พอทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งผมก็จะเอาใส่เป็น กาดริป ตัวนี้ ก็คือเทน้ำร้อนจากกา มาใส่กาดริปตัวนี้ตัวนี้ก็ขนาดมันเวลาเราเทเต็มเลยเนี่ย250 ml ถ้าเทแบบ ยังไม่เต็มนะครับประมาณนิ้วโป้งผมเนี่ยก็ประมาณ200 ml เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดผมดริปด้วยชุดเนี้ยเวลาไปแคมปิ้ง เอาแบบง่ายๆแล้วน้อยเข้าว่าเนี่ยผมจะไม่มีเครื่องชั่งนะ ผมจะใช้การกะน้ำเอาแล้วก็ดูลักษณะของ การยุบของกาแฟแล้วก็เทน้ำลงไปเลยว่ามันท่วมประมาณไหนจากที่ทำมาหลายๆครั้งนะครับ สังเกตพฤติกรรมมัน แต่ มันมีกาอีกแบบหนึ่งก็คือ เป็นกาตัวนี้ นี่เป็นกาที่ผมซื้อมาเป็นตัวแรกเลยที่ผมใช้ต้มจะมีอุณหภูมิด้วย ตัวกามันไม่มี เขาเรียกว่าเหยือกดริปอะครับ มันจะไม่มีตัวอุณหภูมินะมันจะเป็นหัวจับตรงนี้ผมก็ลื้อออกแล้วก็เจาะรู แต่ปัจจุบันใน แอปขายของซื้อแบบมีอุณหภูมินี้เขามีขายเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องไปแปลง วิธีการก็คือผมจะใช้นี้ต้มเลย พอต้มเสร็จผมก็จะสังเกตอุณหภูมิ นะครับทำไมต้องใช้ การควบคุมอุณหภูมิด้วยเนื่องจากว่าเวลาดริปกาแฟเนี่ย ถ้าต้มน้ำเดือดเฉยๆมันก็ที่ผมเข้าใจนะก็จะประมาณ80องศา มันจะเริ่มเดือดแหละ มันยังไม่ถึง90แต่ในการดริปกาแฟเนี่ยมันต้องการอยู่ที่90องศาขึ้น ก็แล้วแต่สูตรแต่ละท่านนะผมก็ไปดูเข้ามาจำเข้ามานั่นแหละไม่มีอะไรครับ พอใช้ตัวนี้ต้มเสร็จพอมารินน้ำ ปัญหาที่ตามมาก็คือด้วยที่ว่าปริมาณน้ำมันเยอะครับ ต้องรินเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าเกิดเป็นกานี้ ผมรินแล้วผมจะรู้เลย อีกสิ่งหนึ่งก็คือเวลารินมันมีเกี่ยวเวลาเกี่ยวข้องด้วยว่า ช่วงเวลาที่น้ำไหลช่วงเวลาที่ต้อง รอในการจะ รินน้ำถัดไปครับ บางทีมันเป็นลูกเล่นเป็นสูตรในการดริป ด้วยความที่ อยากทำให้ กาแฟแต่ละแก้วมันออกมาเหมือนกันครับผมก็เลยมีเครื่องมือเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง มาแล้วครับมาส่งเมื่อกี้นี่เอง นี่ครับแถมถ่านมาให้ด้วยดีจังเลย เครื่องชั่งที่ว่าครับ มีฝาปิดครับ ต้องใส่ถ่าน มองเห็นไหม เห็นแล้ว พอดีแสงไฟมันสะท้อน ตัวนี้ก็จะเป็น น้ำหนัก จุดทศนิยม1จุด มีปุ่มโหมดเพื่อจะเลือก หน่วย ออน กรัมครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น ตัวจับเวลาเห็นไหมเวลามันขึ้นแล้ว มี reset ศูนย์เวลาได้ tare ก็ reset ศูนย์ ของน้ำหนักนะครับปิดเครื่อง เปิดเครื่อง ก็ประมาณนี้ครับเทียบดูกับ แก้วที่ผมใช้ ก็จะเป๊ะเลย ขนาดของ ตัวรอง จะพอดีกับ ตัว แก้วสแตนเลสตัวนี้เครื่องชั่งมันมีจุดอ่อนของมันนะครับว่า ถ้าเกิดเจอน้ำร้อนเข้าไปเนี่ยมันจะ error เดี๋ยวตอนนี้ผมลองอีกทีไม่งั้นต้องหายางมาลอง ก็ถึงตอนสุดท้ายแล้วครับของการอธิบายเรื่องของอุปกรณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดผมไปทำกาแฟด้วย กาตัวนี้นะครับแล้วก็จะมี ตัวเครื่องชั่งตัวนี้ไปด้วยเนื่องจากว่า กาตัวนี้ผม ไม่สามารถกะปริมาณน้ำได้ แล้วก็เหยือกตัวนี้ผมมองไม่เห็นระดับน้ำกันก็จะ ใช้เครื่องชั่งตัวนี้เข้าไปช่วย แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว dripper ที่พับได้ วางตรงนี้ก็แล้วกัน แล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็น ตัวเครื่องบด Timemore C3 ตัวนี้ นี่ก็เป็นตัวชุดกาแฟที่ผม เอามาเข้าประจำการนะครับเข้ามาใหม่ ซึ่งยกเว้นตัวกาเท่านั้นที่ไม่ใช่ตัวใหม่แล้วก็ตัว ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็เอาไว้สำหรับอธิบาย เพื่อนๆด้วยเวลาสอบถามผมมาว่า จะใช้ ชุดกาแฟชุดไหนดีซึ่งของผมนี่ถือว่าทำกาแฟประจำแล้วนะครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็คั่วกาแฟเอง และทำกาแฟกินเอง แล้วกาแฟที่ผมชอบก็คือเป็นกาแฟดริปจะชอบมากกว่า moka pot แล้วก็ ชอบมากกว่าการสกัดมาเป็นเอสเปรสโซ่ด้วยเครื่องล็อกแล้วก็มาผสมน้ำกินเป็นอเมริกาโน่ผมว่ายังอร่อยสู้ดริปไม่ได้ เลยเอาชุดนี้มาประจำการครับ เวลาไปทำกินที่ โรงงานหรือที่ ท่องเที่ยวต่างๆครับหวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับผู้สนใจเรื่องทำกาแฟนะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านครับ